สวัสดีครับพบกับ Ezy Solar นะ ไฟถนนรุ่นใหม่มาแล้วมีถึง สาม รุ่น ราคาหลักร้อยเท่านั้นเองคุ้มค่ามากนะ มีตัวนี้รุ่น Ezy เอส ที ห้าร้อยสี่สิบ ดับเบิลยู นะ Ezy เอส ที หนึ่งพัน ดับเบิลยู แปดสิบ และตัวนี้ตัวใหญ่สุด Ezy เอส ที สองพัน ดับเบิลยู สองร้อย นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าข้างในกล่องแต่ละรุ่นมียังไงบ้างอ่าตัว Ezy เอส ที ห้าร้อย ดับเบิลยู สี่สิบ มาดูข้างในกล่องดีกว่าราคาหลักร้อยนะลูกค้า เดี๋ยวผมจะบอกราคานะ ปกตินี่หน้ากล่อง เจ็ดร้อยเก้าสิบ นะขายเท่าไหร่อ่าตัวนี้อุปกรณ์พร้อมใช้งานเลย มีตัวโคม มีตัวก้าน มีตัวสกรูให้นะ ตัวนี้สามารถที่เอาไปยึดเข้ากับเสาไม้ถือหลังคาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ อ่าเห็นไหมแต่นี่ นี่เลยตัวเล็กเท่านี้นะครับ แต่ว่าสว่างถึงเช้า แบตเตอรี่นะครับของเขาจุเท่าไหร่มาดูแบตเตอรี่กัน สเปคบอกแบตเตอรี่ อ่า สามจุดเจ็ด โวลต์ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ แผง ห้า โวลต์ สี่ วัตต์นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นตัวรุ่น Ezy เอส ที หนึ่งพัน ดับเบิลยู แปดสิบ นะครับ อุปกรณ์ของเขาที่ได้รับนะลูกค้า นี่ body ใหญ่เลย เห็นไหม ตัวนี้เป็นแผง mono แล้วนะครับ แล้วก็เป็นแขนเหล็ก อ่า แขนเหล็กมาพร้อมด้วยตัวประกับแผ่นเพจล็อกเสา มีน็อตยาวให้พร้อมเลย ตัวนี้สว่างคงที่ได้ถึงเช้า อ่า แบตเตอรี่ของเขานะ อัปเกรดจาก ห้าพัน มิลลิแอมป์เป็น หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ อ่า แผง ห้า วัตต์นะ เดี๋ยวดูความสว่างกันนะ อ่า ตัวนี้สว่างไหม อ่า แล้วก็ตัวนี้สว่างได้ถึงเช้าติดตั้งได้สูงประมาณ สาม เมตรเลยทีเดียวนะครับ อ่า แล้วตัวนี้รุ่นที่สาม ตัวรุ่นพี่ใหญ่ของเรา Ezy เอส ที สองพัน ดับเบิลยู สองร้อย มาดูอุปกรณ์ที่ได้รับนะ โอ้ใหญ่มาก โอ้ ตัวนี้นะ แล้วก็มีแขนเหล็กให้พร้อมเลย มีแผ่นเพลทให้ มีตัวน็อตยาว แถมตัวรุ่นนี้มีรีโมทให้ด้วยนะ ลูกค้าอยากได้โหมดสว่างคงที่ หรือโหมดเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวก็ได้สว่างถึงเช้าทั้งคู่นะ เดี๋ยวมาดูความสว่างนี้จ้าเลย อ่า ตัวนี้ติดได้สูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรเลยนะ อ่า เห็นไหมสว่างจ้าเลย ติดได้สูง สามถึงสี่ เมตร ราคาในแค่หลักร้อยปลายๆเท่านั้น ราคาโปรโมชั่น อ่า รีบๆเลยนะครับ ก่อนที่สินค้าจะหมดนะครับ